ลูกหมีรัศมี กิ๊กมยุริญ ไฮโซสายบุญผิงสุภาวดีเตรียมร่วมบุญใหญ่บวชเด็ก สามร้อยห้าสิบ คนที่อินเดีย พลังบุญมีจริงรับรู้ได้จากพลังศรัทธาในจิตรอร่วมรับบุญใหญ่พลังบุญมหาศาลจากอินเดียแดนดินพุทธภูมิของพระพุทธเจ้ากับงานใหญ่มากๆ บวชเด็กอินเดีย สามร้อยห้าสิบ รูปปีนี้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ เจ็ด แล้วโดยมีทีมใจบุญนำโดยไฮโซสายบุญผิงสุภาวดีทัพมาลัยพร้อมทัพดารานักแสดงมาร่วมเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ด้วยอาทิ กิ๊กมยุริญ ผ่องผุดพันธ์ คุณโก้ด็อกเตอร์ธีรศักดิ์พันธุจริยา คุณปุ๋ยด็อกเตอร์นิทัศน์ธรรมรงค์ คุณตุ๊กตา ประพานรัชชัยชูพฤกษ์ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนารายการและปฏิบัติการธุรกิจช่องวัน สามสิบเอ็ด กปุ่นลัญชกรผู้จัดการศิลปินดาราดัง และโปรดิวกองประกวด Miss Wellness World Thailand Not Maxim Offie Maxim รัมศิวาทราเวล คุณรัตริมธีรกุลผู้ช่วยดำเนินงานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย คุณเพ็ญจันทร์วงศ์สมเพชร ประธานมูลนิธิพรโชคฤดีเพื่อการศึกษา และเทวาลัยศิวะบุญนาคราช โดยคุณกันรพีพรศิวัฒนเนตร หมอเป้นายแพทย์ศิรณัฐแสนสุขอีกทั้งคนสำคัญยิ่งคุณณัฐพงษ์ศักดิกรธนาสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทฮิวคอปจำกัดและผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ เติมบุญดี เทิมบันดีเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพผู้สูงอายุและพระสงฆ์น้ำตาลและไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่จะมาร่วมปลูกต้นกล้าแห่งบุญครั้งใหญ่ในปีนี้อีกด้วย ในงานมีนักแสดงรุ่นใหม่หัวใจไทย รักในพระพุทธศาสนาลอนดอนณดลกนิน จอยกนกออนรุ่งรักษามิสเวลเนสเวิลด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสี่ และเกรซฮาร์เปอร์รับหน้าที่พิธีกร โคตรซุปเปอร์โมเดลของเมืองไทย ลูกหมีรัศมีเปิดใจว่าปกติหมีชอบทำบุญเข้าวัดอยู่แล้วค่ะส่วนใหญ่พี่ผิงก็จะชวนไปด้วยตลอดตลอด ทั้งในประเทศและต่างประเทศครั้งนี้เป็นงานบุญใหญ่มากใหญ่จริงๆ พอพี่ผิงชวนมาตอบตกลงเลยค่ะ รีบเคลียร์คิวทันทีหมีอยากไปด้วยมากๆ เพราะเป็นการบวชเด็กอินเดียมากถึง สามร้อยห้าสิบ รูปสาธุอนุโมทนาบุญนี้กับพี่ผิงด้วยค่ะ ปลื้มยินดีมากๆที่พี่ผิงชวนหมีให้ไปงานด้วยค่ะ ทางด้านไฮโซสายบุญผิงสุภาวดีกล่าวเสริมว่าผิงบินไปร่วมงานบวชเด็กอินเดียมาหลายปีแล้วค่ะ ไปทุกครั้งก็รู้สึกสุขอิ่มใจจริงไปร่วมออกเงิน ออกแรงบอกบุญให้คนมาร่วมบุญตลอดค่ะ ปีนี้พิเศษจริงเพราะผิงจะไปร่วมฉลองวันเกิดที่อินเดียด้วยเลย ซึ่งโครงการบรรพชาสามเณรเด็กอินเดียรวมสามร้อยห้าสิบ คนจะจัดขึ้นในปีหน้า สิบถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่วัดนวมินทรธรรมิกราชเมืองเนวาดารัฐพิหารอินเดียร่วมอนุโมทนาบุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วยกันนะคะ งานบรรพชาสามเณรอินเดียครั้งนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากพระเดชพระคุณพระธรรมโพธิวงศ์เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยาหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดีย เนปาลจะมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และประธานจัดงานพระครูอุดมโพธิวิเทศวัดพระรามอโยธยาอินเดียและรองโฆษกพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาลร่วมสนับสนุนโดยกาแฟเติมบุญดีเติมบานดีผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพที่เหมาะกับคนรักสุขภาพผู้สูงอายุและพระสงฆ์ไขมันทรานส์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ น้ำตาลและคอเลสเตอรอล ผสานเก้าสารสกัดคุณประโยชน์และวิตามิน สิบสอง ชนิดที่ช่วยบำรุงโรคติดต่อไม่เรื้อรัง เอ็น ซี ดี เอส สั่งซื้อผลิตภัณฑ์เติมบุญดีได้ที่ ไลน์ แอท ฮเกคอป คลิกโทร ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง สอง หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียวใครอยากจะบินไปเที่ยวร่วมทริปบุญใหญ่สุดพิเศษวันมาฆบูชา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และไปอีกหลายกิจกรรมบุญเช่นร่วมปฏิบัติธรรมใต้ต้นโพจริงที่พุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าที่อินเดียด้วยจองด่วนด่วนรับจำนวนจำกัดทักแอดไลน์ ไอ ดี ไลน์ด่วนด่วนที่นารองเก้าสามห้าหรือโทรด่วนที่คุณผิงสุภาวดี ศูนย์ เก้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ ไอ ดี ไลน์ แอดนองโอย